คุณชวนไม่ใช่เป็นคนที่ เขียนรูปแบบอ่าแบบฝึกหัดคุณชวนเป็นคนเรียนศิลปะ แล้วเมื่อ นายกรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยคุณจะเห็นว่าในรัฐมนตรีของเรา ยี่สิบเจ็ด คนเนี่ย อาจารย์เสนีท่านก็เขียนรูป อาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็เขียนรูป คุณทวี ท่านก็เขียนรูป คุณชาติชายก็เขียนรูป แต่คุณชวนเป็นคนที่เรียนวาดรูปสอบเข้าเป็นนักเรียนโรงเรียนช่างศิลป์ เพราะเขามีฝีมือจริงๆในขณะที่คนอื่นนั้นเป็น เป็นงานสมัครเล่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงคุณชวนในฐานะที่เป็นว่ามีฝีมือไหมเพราะว่าเขาเลยล้ำเรื่องฝีมือมาแล้วคุณชวนเนี่ยเป็นคนที่เขียนรูปแบบมีสัญชาตญาณของความเป็นศิลปินจุดเต็มตัวเลย เส้นของคุณชวนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวามีฉับพลัน แล้วทั้งๆที่มีเวลาเป็นเครื่องกำหนดว่าเนี่ยคนนี้จะต้องขึ้นไปพูดไมโครโฟนเพียงเท่านั้นนาทีนะ นาทีเท่านั้นคุณชวนสามารถจับบุคลิกจับเรื่องราวจับอารมณ์จับอะไรใส่ไว้ในที่คุณชวนทำ แล้วในช่วงชีวิตที่คุณชวน ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นจิตรกรไม่ใช่เป็น เป็นศิลปินนะเป็นนักการเมืองอาชีพ เป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย มันทำงานได้มากมายขนาดนี้แล้วสิ่งที่คุณชวนมีที่เป็นพิเศษซึ่งน้อยคนที่จะมีแม้กระทั่งคนที่เป็นศิลปินเองก็คือ สัญชาตญาณของการ เป็นนักเขียนรูปคุณชวนจะเขียนได้ทุกที่คุณชวนจะไม่ต้องมาอ้างว่าจะมีความบันดาลใจไหม จะจะเกิดความจะเกิดมีอารมณ์ไหมจะต้องมีความสะเทือนใจไหม คุณชวน เขียนรูปเหมือนหายใจอย่างเงี้ยคุณชวนเขียนรูปด้วยสัญชาตญาณของคุณชวนเองเพราะฉะนั้นงานของคุณชวนจึงจึงมีทั้งคุณค่าจึงมีทั้งมูลค่าจึงมีทั้งความรู้สึกจึงมีทั้งอารมณ์ เต็มเปี่ยมไปหมด เปิดงานที่บ้าน ในขณะที่เขานั่งอยู่ตรงข้ามกับผม คือคุณชวนเหมือนกับเลโอนาร์โด ดาวินชีคือว่าเขาช่างสังเกตแล้วก็จดจำแล้วนำมาฝึกหัดไปไหนเขาก็มีสเก็ตบอร์ดสเก็ตไปด้วยแล้วก็ตลอดเวลา ว่างปุ๊บก็เขียนว่า คุณชวนก็เขียนให้ฟังเขาไม่ได้เขียนให้คนนั้นเขียนรูปให้คนนี้